สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวตุ๊กตานกแก้ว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  สั่งมาจาก Lazada นะคะ ราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ใน Shopee ก็มีนะคะ เข้าเรื่องกันเลย ตรงนี้นะคะ ถ้าเปิดออกมาต้องใส่ถ่าน สาม เอ สามก้อนค่ะ หน้าตาถ่านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หาซื้อได้นะคะ เออ ของหนูหนูซื้อมาจากร้านยี่สิบ นะคะ และถ้าเราจะเปิดนะคะ เราต้องเช็คว่าเราใส่ถ่านถูกไหม ถ้าเราจะเปิดนะคะ เราเลื่อนเปิดตรงที่ออกกับออก เราเลื่อนเปิดทางนี้ พูดเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ฉันชื่อแก้วจ๋า ฉันเต้นได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หางก็จะ มีให้เลือกทั้งสามสีค่ะ สีแดง สีฟ้า และสีเขียวนะคะ สีเขียวจะเป็นสีเขียวผสมแดงนะคะ กับเหลือง สีฟ้าก็จะดูจืดๆหน่อยนะคะ พูดเลย สวัสดี ฉัน ฉันชื่อแก้ว ถ้าใครชอบ กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ